ที่เพียงใจ ทุกๆวันที่ฉันตื่น พาร่างกายและจิตใจตื่นมาเรียนรู้และสัมผัสความจริงตามธรรมชาติอย่างอ่อนโยน ผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ล้วนแต่ตามหาความสุข ถ้าหากว่าเรามีภาชนะอันหนึ่งเอาไว้เติมเต็มความสุข เราจะมีความสุขถ้าภาชนะใบนี้ถูกเติมเต็ม ถ้าเรามีบ้าน มีรถดีๆ มีคนรักที่เราชอบ มีคนยอมรับเรา มีบริวาร เป็นคนสำคัญของใครหลายๆคน เราก็จะมีความสุข ภาชนะแห่งความสุขนี้ก็จะค่อยๆถูกเติมเต็ม ใช่หรือเปล่า ภาชนะใบนี้ของเรานั้นใหญ่แค่ไหน มีคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งบนโลก ที่ค้นพบ วิธีการสร้างความสุขอันละเอียด ความสุขอันละเอียด อันเกิดแต่ลมหายใจอันละเอียด อันเกิดแต่การเข้าใจในตัวเองอย่างลึกซึ้ง โดยการเปลี่ยนทิศทางของลูกศร แต่เดิมที่เคยวิ่งออก ควานหาไขว่คว้าสิ่งที่อยู่ข้างนอกตลอดเวลา หันกลับมา วิ่งเข้าสู่ กายนี้และใจนี้ เมื่อหันลูกศรกลับเข้ามาเรื่อยๆ ด้วยสมาธิ บางทีเราอาจจะเริ่มเข้าใจว่า ความทุกข์หรือความสุข แท้จริงแล้ว ตัวตนที่แท้จริงของมันไม่ได้มีอยู่เลย ล้วนแต่เป็นผลจากความคิดตัดสิน ว่าเราให้ค่าหรือไม่ให้ค่า ชอบหรือไม่ให้ชอบอะไร อยากมีหรือไม่อยากมีอะไร ถ้าเราชอบอะไร อยากมีอะไร ได้สิ่งนี้มา เราก็มีความสุข ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราไม่ชอบสิ่งไหน ไม่อยากมีสิ่งไหน ถ้าเราได้มา ก็จะรู้สึกเป็นทุกข์ ในเวลาที่คนเราเกิดความคิดที่ไม่ดีขึ้นหรือไม่ชอบความคิดความรู้สึกของตัวเองขึ้น บางทีเราก็ใช้วิธีการผลักไส หรือวิธีการกด บอกว่า เราไม่ได้รู้สึกอย่างนี้หรอก ไม่ใช่หรอก ไม่ได้โกรธหรอก ไม่ได้รู้สึก ไม่ได้คิดไม่ดีหรอก แต่ขอบอกว่าอย่าเพิ่งผลักไสความคิด หรือว่า ปฏิเสธว่ามันไม่มีเลย วิธีการที่แท้จริง เธอควรจะมองดูมันอยู่อย่างกลางๆ เธอมีความคิดเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เมื่อมองดูก็จะเห็นความชอบหรือความไม่ชอบเกิดขึ้นตามอยู่ตลอด เมื่อมีความคิดนี้เกิด เมื่อเธอไปยึดครองก็จะเกิดความชอบหรือไม่ชอบตามมา เมื่อเธอเห็นอยู่บ่อยๆแล้วจะพบว่า แท้จริงแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ คนทุกคนเองก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นโปรดเข้าใจตัวเองเถิด โปรดให้อภัย ในความคิดหรือความรู้สึกอันไม่ดีที่เกิดขึ้นมาเถิด พวกเราต่างใช้ชีวิตบนโลกอันวุ่นวายแห่งนี้ มานานแค่ไหนแล้ว พาจิตใจของเรานี้ วุ่นวายตามไปนานแค่ไหนแล้ว ขอให้เธอเริ่มมารักตัวเอง จากข้างในอย่างแท้จริงเถิด โดยการเริ่มหันมามอง จากข้างใน เมื่อเธอตื่นนอน โปรด หายใจเข้าออก ช้าๆ รับรู้ถึงอวัยวะทุกส่วน แม้เธอจะแก่ลงทุกวัน แต่ร่างกายนี้ ได้รับใช้เธอ และก็โลกใบนี้ มาอย่างยาวนาน ฉันขอให้เธอหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ แล้วขอบคุณมันสักหน่อย อยากให้เธอขอบคุณสายตาของเธอ เมื่อเธอพาสายตาของเธอ มองแต่เรื่องราว ที่ดีๆ อย่าเผลอเพลินเกินไปจนนำพาทุกอย่าง ผ่านเข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และเข้ามาสู่ใจ จนทำให้เธอรู้สึกทุกข์ร้อน กับภาพที่เห็น หูที่ได้ยิน เรื่องราวเหล่านั้นจนใจเธอทุกข์ร้อนมากเกินไปนัก เมื่อเธอมีสติ เธอจะหยุด วิ่งออกไปข้างนอก เธอจะมองเข้ามาที่ข้างใน ในที่สุดแล้ว เธอจะกลายเป็นปลาที่ว่ายทวนน้ำ ร่วมสร้างสรรค์สังคมกับวัดพระบาทน้ำพุ กดดอกจัน 494333 โทรออกครั้งละ 15 บาท ทุกที่ทุกเวลา